โอเคทุกคนก็กลับมาต่อนะครับสำหรับยอดนักซิ่งโดย อี พี นี้เนี่ยก็จะเป็น อี พี ที่เจ็ดสิบเก้านะครับ ก็แบบว่าวันนี้เนี่ยพี่เพิ่มก็แต่งตัวหล่ออีกแล้วนะอืมชุดที่พี่ใส่เนี่ยก็เป็นชุดใหม่ล่าสุดนะครับที่มีชื่อว่าชุดสกอร์เปียนนั่นเอง และวันนี้พี่เพิ่มก็พาน้องช้างมาแต่งแม็กลาเรนไว้เออน้องๆดูแม็กลาเรนในช้างตอนนี้ได้รับการอัปเกรดแล้วนะครับผมนะ ส่วนตัวพี่เพิ่มมองว่าอย่างสวยอะครับอืมก็ต้องบอกเลยว่าหมดหลายบาทแล้ววันเนี้ยฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมนะน้องๆอาจจะไม่อยากเชื่อนะครับว่าคนที่จ่ายค่าแต่งรถให้เราเนี่ยก็คือพี่อดัมนั่นเอง พี่ก็ต้องบอกเลยครับว่าเดี๋ยวนี้อดัมเขาไม่ได้จนแล้วนะเราต้องเรียกเขาว่าเสี่ยอดัมครับผมโอ้โหน้องๆดูทองได้อยู่บนคอดิ ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยเหมือนอดัมจะไปปล้นร้านทองมาเมื่อวาน ไม่ธรรมดาจริงครับผมนะครอบครัวยอดนักซิ่งนี่ต้องบอกเลยว่าเริ่มร่ำรวยเป็นกอบเป็นกำขึ้นมาอีกละอ๋อ ไปครับผมส่วนด้านนี้ก็จะเป็นไว้ อันนั้นช่างซุยหรือเปล่าวะ โอ้พระเจ้าช่างซุยของเราเปลี่ยนไปครับผม เออหรือว่าเนี่ยจะไม่ใช่ช่างซุยครับผมนะอาจจะเป็นแฟนของช่างซุยก็ได้นะครับเออ อ่ะรู้สึกว่าแฟนช่างซุยเนี่ยจะทำการแต่งรถตำรวจคันนี้ครับผมนะโอ้โหเป็นรุ่นบุกติชิลอนด้วยนะครับก็บอกเลยว่าอย่างแพงคันนี้เออ อ้าวน้องๆดูพี่โคโน่เราก็เปลี่ยนชุดด้วยครับผม พี่เพิ่มว่าการเปลี่ยนชุดเนี่ยมันก็ทำให้ยอดนักซิ่งเราเนี่ยดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับใช่ไหมพี่โคโน่จำผมได้หรือเปล่า โอ้ยสุดรอยอดนักซิ่งพี่จำเองได้อยู่แล้วดิตั้งแต่พี่โคโน่เปลี่ยนชุดใหม่มานี่พี่โคโน่รู้สึกว่าพี่โคโน่มองไม่ชัดเลยเหมือนมีอะไรมาพันตาพี่โคโน่ไว้เลยนี่ เอ้าก็พี่โคโน่เอาสาหร่ายไปพันตาไว้อะครับมันจะมองเห็นได้ไงโอ้โห ไปครับผมเดี๋ยวหลับถัดไปเดี๋ยวพี่เพิ่มจะลองไปแซสแม็กลาเรนในช้างหน่อยดีว่ามันแรงขึ้นหรือเปล่านะครับเอามายกเครื่องโมใหม่อะไรหมดเลยเนี่ยโอ้โห ดีทรงดีไซน์ต้องบอกเลยว่าซุปเปอร์คาร์จะจ้าดโอเค อดัมฝากจ่ายตังค์ด้วยเด้อ
เฮ้ยเรื่องตังกับเรื่องเล็กเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ เดี๋ยวได้ไปปล้นธนาคารมาเพิ่ม
เอ้านึกว่ามันพูดเล่นครับผมทุกคนนะโอ้มันไปขโมยไปปล้นมาจริงด้วยอย่าทำตามนะครับน้องๆอดัมมันอาจจะพูดเล่นก็ได้เออ ป้าช้างน้องเลิฟพี่ว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะไปแซดแม็กลาเรนคันใหม่ไปครับผมขออนุญาตทำการขึ้นไปสตาร์ทเลยมาครับสวยงามจัดสตาร์ทปึ๊บ ลักษณะภายในแม็กลาเรนครับผมทุกคนนะรู้สึกว่าน้องช้างเนี่ยจะชอบมากเลยนะครับเออมันนั่งยิ้มทั้งวันเลยอ่ะโอ้โหภายในนี้ต้องบอกเลยว่าอย่างหรูเลยนะไปครับผมลองเบิ้ลดูหน่อยดิ อืมอุ้ยไฟแลบครับผม โอ้โหท่อข้างหลังอย่างใหญ่นะครับแบบนี้ไม่ต้องทำการ drift รอบอดัมหน่อยครับผมนะเป็นการขอบคุณอดัมนะครับเออเอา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  ขอโทษที drift เพลินไปหน่อย ก็แบบว่าอย่างแรงครับทุกคน เบอร์เลยไปครับผม โอ้โหโคตรแรงครับผมนะ ตบเกียร์หนึ่งนี่พุ่งเลยครับ จังมานี่ขออนุญาตลอง test speed หน่อยดิ โอ้โหแต่คือดีไซน์สวยจัดเลยนะครับ มาผมจ้างว่าเน่ไปเลยเพื่อนชีด แล้วข้างหลังนี่มันเหมือนกับกระสวยอวกาศเลยทุกคนนะมันมีสามท่อนะครับ โอ้โห แม็กลาเรนคันนี้อย่างดุนะครับ มาเดี๋ยวเราลองมา test speed สูงสุดกันหน่อยครับทุกคนนะจับตาที่มุมบนขวามือนะครับไปครับผม ดูซิว่ารถน้องช้างเนี่ยจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับอืตอนนี้ไปสองร้อยแล้วผมนะ ยังไม่ได้ติดในตัดนะครับโคตรแรง สองร้อยสามสิบกว่า โอ้จังวันนี้ฉีด สามร้อยครับผม เร็วจัดๆนะครับแต่งมาแล้ว อ่าพี่ว่าน่าจะวิ่งได้ประมาณสี่ถึงห้าร้อยเลยเนี่ยเดี๋ยวขอถนนตรงๆนี่วะ ฉีดไปเลยเพื่อน โอ้โหสามร้อยกว่าครับผมนะ เดี๋ยวเราต้องขับไปบริเวณที่มันเป็นสะพานทุกคนนะน่าจะหวดกันได้ยับยับนะครับ โอ้สี่ร้อยครับผม <laughs> นี่ไงนี่ไงข้างหน้านี่ไงน้องมาเลยหัวตรงๆครับผม เอาละครับไอ้ช้างเต็มตัว ไปกันเลยเพื่อน สี่ร้อยครับผม โอ้ยห้าร้อย โอ้โหพี่ว่าไปต่อได้นะ แต่ถนนเราไม่พอครับผม โคตรแรงนะบอกเลยจูนมาแล้วนะครับ
Okay.
ว่างๆเนี่ยพี่ว่าพี่จะทำคลิปแข่งแม็กลาเรนดีไหมทุกคนเออน้องๆคิดว่าไงครับผมนะ ก็ต้องบอกเลยว่าขับอย่างมันนะทุกคนนะโหเสียงเครื่องนี่เร้าใจจริงๆครับผมโอเค เดี๋ยวลำดับถัดไปเนี่ยพี่เพื่อนจะไปหามิสเตอร์เคลทุกคนนะน้องๆคนไหนจำมิสเตอร์เคลได้บ้างครับ มิสเตอร์เคที่เขาเป็นแบบคนจัดงานแข่งอะไรเงี้ยเออวันนี้ก็พี่มีนัดเจอเขานะ นี่ไงเจอละ พูดปุ๊บมาปั๊บตาม step ขออนุญาตหาที่จอดรถแป๊บ นานๆทีปีหนครับผมนะในสุดมิสเตอร์เคก็ comeback อะครับโอ้โห รู้สึกว่าเขาจะถอยรถใหม่ด้วยเนี่ยเชโด ดูทรงน่าจะเป็น Lamborghini Gallardo นะครับอย่างสวยเลย และส่วนด้านนี้ก็คือมิสเตอร์เคนั่นเอง ว่าแต่ ทำไมหน้ามันเหมือนอโลกเลยวะ เอาเป็นว่าสวัสดีครับผมมิสเตอร์เคไม่ได้เจอกันนานนะครับไม่ทราบว่ามีงานแข่งอะไรให้ผมเล่นนะเปล่า ว่ายังไงล่ะยอดนักซิ่งเราไม่ได้เจอกันนานเลย ไออาจจะพูดไทยไม่ค่อยชัดเหมือนเดิมเพราะไอก็ไม่ได้พูดแบบนี้นานแล้ว แต่วันนี้ไอมีงานแข่งสุดพิเศษมาให้อยู่นั่นก็คือการแข่งรถบนท้องฟ้า อยู่ต้องการจะไปเล่นใหม่ เชโดมันเป็นยังไงวะแข่งรถบนท้องฟ้าครับผมทุกคนเนอะใช่เหรอวะมิสเตอร์เคแข่งขับเครื่องบินหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไอได้ทุ่มเงินมหาศาลในการสร้างสนามแข่งลอยฟ้าถ้ายอดนักซิ่งต้องการจะเล่นอาจจะส่งอยู่ไป โอกาสมาขนาดนี้แล้วไอก็ต้องไปอยู่แล้วอ้าวเฮ้ยใครเป็นตัวอะไรวะ เอาเป็นว่าพี่ก็ต้องไปเล่นอยู่แล้วอะครับอืมการแข่งรถบนฟ้าเนี่ยพี่ว่าไม่ได้มีโอกาสหาได้ง่ายๆนะครับเออ ลำดับถัดไปพวกจะพาเราไปแข่งรถบนฟ้ากันไปน้องช้าง let's go มาแล้วครับผมทุกคนตอนนี้เพื่อนก็ได้ทำการย้ายมาบนสนามแข่งลอยฟ้าแล้วนะครับ มันจะโหดขนาดไหนกันเชียวครับผมทุกคนนะ ด้านหน้าเรามีลูกบอลยักษ์ด้วยครับผมโอ้โหแข่งเตะบอลนะเฮ้ย ว่าจะกระโดดมงซะหน่อยหงายท้องกันไปเลยทีเดียว นอกจากจะเจอลูกบอลแล้วเนี่ยมันยังมีด่านอุปสรรคอีกครับผมทุกคนนะโอ้โหดูดิเฮ้ย นี่มันเป็นไม้แบตตียุงนี่ว่าใช่ไหมโอ้โหไม้แบตตียุงเคลื่อนที่ครับผมทุกคนนะ ไปครับผมเดี๋ยวลำดับถัดไปเดี๋ยวพี่เพิ่มจะร่วมเล่น challenge นี้นะครับแต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยพี่เพิ่มก็มีเรื่องจะจะขอร้องนะครับก็คือใครที่ยังไม่กด subscribe พี่เดียฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะเป้าหมายของพี่ก็คือหนึ่งร้อยล้าน sub นะครับ มาครับทุกคนตอนนี้พี่เพิ่มก็พร้อมจะลงสนามแล้วไปครับผมนับถอยหลังเลยเพื่อนสาม สอง หนึ่งครับผมมา let's go ไปครับผมนะโอ้โหดูไว้รถแข่งแม่งวิ่งเตะบอลงี้เลยเหรอวะ ไปแล้วจ้าอุ้ย สนามก็ดูโหดเอาเรื่องนะผม <laughs> สอยไปแล้วหนึ่ง step ครับผมนะ สอยปุ๊บขึ้นนำเลยครับผม เราต้องระวังนะครับถ้าเราโดนเยอะๆเนี่ยรถเราระเบิดได้เลยนะเว้ยเออใช่ไหมพี่ ขี่ชนโตไปเลยครับผมนะไอ้นี่มันช้า โอ้โหแต่เสียงรถแข่งเอาเรื่องจอดไปครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังอุ้ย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  มันสามารถตกลงข้างล่างได้นะครับเนี่ย ไปครับผมหลบสิ่งกีดขวางแล้วก็ไปเลยเพื่อนเหินไปเลยอุ้ย ข้างหน้าเราเป็นอะไรวะน่ะกังหันลมครับผม อย่าโดนนี่พี่เอ้า โอ้ ลงมาตรงกังหันพอดีครับผมนะ จังวะนี่โอ้ระวังครับผม ใบพัดกังหันเรามองไม่เห็นเฮือ พี่ว่าด่านเนี่ยมันก็ยากเอาเรื่องนะครับผมนะ เราต้องมีสมาธิครับผมนะหลบสิ่งกีดขวางจับจังหวะดีๆแล้วก็ไปครับผมเป็นไงโอ้โหผิว ผิวก็เลยไปเลยทีเดียวอะเฮือควงสว่านยี่สิบสามตลบแต่ก็ยังหลบได้เอาเอ้ยเอา เอาไม่เอาทุกคนต่อให้เราตกไปแล้วเนี่ยเราก็จะยังอยู่ในสนามเหมือนเดิมนะครับโอเค
Okay.
จังวันนี้รู้สึกว่าเราต้องทำการเปลี่ยนรถครับผมนะ เราต้องใช้เป็นมอเตอร์ไซค์น้องมาครับผม หยิบคันไหนได้เอาคันนั้นนะครับ โอ้โหนี่เป็นมอเตอร์ไซค์วิบากนี่หว่าเอาเอ้ย ไอ้พวกนี้เปลี่ยนรถไม่เป็นนะครับ อือหืออุ้ยดูดิโคตรเท่เลยอะเมื่อกี้ มอเตอร์ไซค์วิบากเราจะว่างขึ้นไปเลยครับ จังวะนี่เอา รอจังหวะดีไอ้น้อง จังวะนี่ไปฟึบ ผิวอยู่ครับผมได้อยู่ ข้างหน้าเราเป็นอะไรวะหน้า ใบพัดกังหันครับผมนะจิบจิบครับผมนะตรงใน ฟึบสิดซ้ายไปเลยน้อง ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นไม้ตียุงนะครับ เอาตรงพี่ว่าไม้ตียุงอ่ะหลบง่ายสุดแล้วนะเพราะมันเป็นแบบมันไม่ใหญ่ไงโอ้โหแต่อันนี้ <laughs> อันนี้แม่งไม่ได้จริงๆว่ะโอ้โหไอ้กังหันลมนี่พี่ไม่ไหวเลยครับผมแต่อย่าคิดว่าไอจะยอมเออมิสเตอร์เคเข้าสิงครับผมไปเลยฟึบฟับหลบซิกแซกผิวยาฮูเฮ้ยถึงเปล่าฮึบอุ้ย โอ้โหไม่ถึง ต้องบอกนะครับว่าทางอย่างตึงนะ เหินไปเลยเพื่อนต้องใช้ในตัดช่วยครับผมอุ้ยอย่างเท่ไปต่อครับโอ้โห อุปสรรคมากมายเหลือเกิน ไปครับผมซิกแซกซิกแซกอุ้ยตรงนี้มีระเบิดหลบได้ หลบได้แบบชิวๆครับผมนะ จังวันนี้เหินไปเลยเพื่อน ยาฮูฟึบโอ้โห ม้วนสามสิบตลบครับผมเมื่อกี้ไปได้เวลาเปลี่ยนรถอีกละ รอบนี้รู้สึกว่าจะเป็นรถดิฟนะครับ คันนี้มันดิฟมันมากบอกเลย ไปผมซิกแซกไป โอเคโว้ โดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจ อืมเอาเฮ้ยโดนรถแข่งแซงแม่งมัวแต่เล่นมุก ไปต่อครับผมนะ เราต้องทำการเปลี่ยนรถนะครับตามกติกาแล้วเนี่ยแต่คือแบบไอ้บอทที่แข่งด้วยมันมันเปลี่ยนไม่เป็นนะอืมอย่าไปว่าเขาเลยนะ ไปครับผมว้าวโดนสอยไปดิน้อง ไปแล้วจ้า รถพี่มันแรงนะครับ จับจังหวะดีเพื่อน ผิว เหินขึ้นไปรอดไปเพื่อนเข้าอุโมงค์ไปเลยอุ้ยโดนกังหันครับผมนะ ไอ้กังหันนี้มันตัวอันตรายเลยครับ มา ในอุโมงค์พี่ว่าไม่น่าจะยากนะขับชิวๆนะครับอย่าให้โดนกังหันก็พอแฟบโอเค ตรงนี้ต้องเปลี่ยนรถครับผม รู้สึกว่าเราจะได้เป็นรถแบทแมนหรือเปล่า รถแบทแมนที่มันแบบติดไอพ่นได้อะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะ ไปเลย เราลองกดไอพ่นนะครับอ้าวกดไอพ่นแล้วมันโดดมาทุกคนนะ เอาเว้ยแสดงว่าเป็นรถกระโดดนะวันนี้ จังวะนี่สตาร์ทเครื่องไปเลยเพื่อน ขี่ตรงยาวๆผมนะ โอ้โหอย่างซิ่งเลยว่าซิ่งในท่อไอ้น้อง ใครเฟี้ยวเลี้ยวมาหน่อยเด้อจังวะนี่ กังหันนี่เอาตรงนะพี่ว่าหลบค่อนข้างยากนะครับ ในตัดไปเพื่อน หื อ รู้สึกว่าจะเป็นทางชันครับผม โอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยโอ้ยเหิน ม้วนหน้าโชว์ไปทีนึง เหินแบบลุงเพิ่ม จังวะนี่กลับมาตั้งตรงเหมือนเดิมอ่ะฮืออา เอาหน้าจุ่มครับผม <laughs> เอาหน้าจุ่มหงายท้องนะครับ มา ซิกแซกไปครับผมด่านนี้ สบายสบายเฮือกระโดดไปทีหนึ่งเจดอ กระโดดปุ๊บบินเลยครับ ข้างหน้าเราเป็นอะไรวะน่ะ ข้างหน้าเป็นทางสะพานโค้งครับผม ถ้ายางใครไม่ดีนี่ลื่นแน่นอนนะครับตกลงไปข้างล่างตายแน่นอนมา จังวะนี่สบายสบายครับ ด้านหน้าผมจะเป็นเส้นชัยแล้วยาฮู โอ้ mission มิสเตอร์เครนี่ก็ พี่ว่าก็ถือว่าไม่ได้ยากมากนะอืม อ่ะก็มาเนี่ยครับผมนะสำหรับ challenge แข่งรถบนฟ้านะครับของมิสเตอร์เครก็ต้องบอกเลยว่าสนุกเอาเรื่องอยู่นะ โอเคครับผมถ้าน้องชอบแค่นี้หรือว่าอยากให้ยอดนักซิ่งไปทำอะไรเดียก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยฝากกด subscribe ไลค์แชร์แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่วยเพิ่มไปด้วยคุณที่จะมาจากพี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ขอบคุณครับ